พระอาจารย์วังถือสัจจะไม่นอนตลอดสามเดือน พระอาจารย์วัง ฐิติสาโร ลูกศิษย์หลวงปู่เสากันตะสีโลท่านปรารถนาพุทธภูมิหลวงปู่เสาจึงบอกให้ท่านลาพุทธภูมิแต่พระอาจารย์วังบอกว่า ท่านรักพุทธภูมิมากขนาดที่ว่าหากมีผู้มีอำนาจมาสั่งว่า ถ้าไม่ลาพุทธภูมิแล้วก็จะเอาถึงแก่ความตายท่านก็จะยอมตายโดยไม่สะทกสะท้านหลวงปู่เสาจึงอนุโมทนาสาธุต่อจิตอันยิ่งใหญ่ของท่าน พระอาจารย์วังเคร่งครัดในการปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งเคยตั้งสัจจะอธิษฐานทำความเพียรตลอดสามเดือนจะไม่นอนหลังไม่พิงไม่จับอะไร ทางเดินจงกรมของท่านเป็นร่องลึกลงไปคืบกว่า ท่านปฏิบัติเช่นนี้อย่างจริงจังท่านกับเพื่อนพระอีกรูปตั้งสัจจะเช่นนี้ และก็เอาใบบัวห่อน้ำไว้เอาเชือกผูก แล้วก็ผูกไว้กับคอด้วย หากพงกงกง่วงลงตอนใดเชือกก็จะดึงใบบัวขาดน้ำก็จะไหลลงใส่หน้าตัวทำให้หายง่วง พระอาจารย์วังมรณภาพโดยวัยเพียงสี่สิบเอ็ดปีด้วยโรคตับและหลายโรคที่รุมเร้าเนื่องจากสมัยก่อนการแพทย์ยังไม่เจริญ ไม่มีการรักษาพยาบาลที่ดีพอ